สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในหัวข้อการจัดการภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวิชาองค์การและการจัดการสมัยใหม่ โดยครูอำไพ ไชยแก้วค่ะ ผู้จัดการสมัยใหม่ควรมีการบริหารจัดการองค์การโดยการนำแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง Sufficiency Economy มาใช้ ซึ่งเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทาง ในการดำเนินชีวิตให้แก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด รวมถึงการพัฒนาและบริหารประเทศ ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลาง โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนการใช้ความรู้คู่กับคุณธรรม ในการวางแผน การตัดสินใจ และการกระทำอันส่งผลดีให้กับตนเอง ครอบครัวและสังคม นอกจากผู้จัดการสมัยใหม่ที่จะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้แล้ว นักศึกษาที่เรียนวิชานี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ดังเช่น เรื่องราวที่นักศึกษาจะได้ดูต่อไปนี้
วันนี้มีอะไรให้หนูช่วยไหม หนูไม่ได้ไปเรียนอะหนูจะช่วยพ่อกับแม่
ไม่ต้องหรอก อยู่บ้านเป็นเพื่อนพี่ดีกว่า
โอเคค่ะ
เอิญซักผ้าให้แม่ด้วยนะ
โอเคค่ะแม่ ถ้าแม่ต้องการอะไรก็โทรมานะเดี๋ยวหนูเอาไปส่ง
ได้จ้ะงั้นพ่อกับแม่ไปแล้วนะ ดูแลบ้านดีๆด้วย ถ้าพี่ตื่นก็ให้พี่กินข้าวด้วย แม่ทำของโปรดไว้ให้
โอเคค่ะแม่
จะเธอเมื่อไรในใจมันวิว แต่ดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บ
พ่อว่าไหมตั้งแต่เราเปลี่ยนมาใช้ทฤษฎีใหม่ของรัชกาลที่ 9อ่ะ ค่าใช้จ่ายเราก็น้อยลงเนาะ
ใช่แล้วอยากกินผักกินผลไม้แล้วก็ไปเก็บได้ในสวน แล้วก็ยังมีรายได้จากการขายพืชผลทางการเกษตรอีก เพื่ออนาคตของลูก
ไปพ่อเราไปทำสวนทำนากันต่อ พี่ปิ่นพี่จะไปไหนอ่ะ แม่ทำข้าวไว้ให้ไปกินก่อนสิ
ไม่อ่ะ พี่จะไปข้างนอกกับเพื่อน
แล้วพี่จะกลับมากี่โมง
พอกูจะมาคนเดียวก็ไม่ให้ จะมารับอยู่นั่นแหละ งั้นเอาหลังนี้เลยแล้วกัน ส้ม พวกมึงอยู่ไหนแล้วอ่ะ กูอยู่หน้าบ้านแล้วนะ โอเค
Wow.
โหปิ่นบ้านมึงสวยมาก ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไปเถอะสายละไอ้เหี้ยขึ้นรถ
ไปสวยมาก
เฮ้ยมึงที่นี่สวยเนาะ
จริงตรงนู้นอ่ะอยากถ่ายรูปตรงนู้น
เออ จริงสวยมากเลยอ่ะ ส้มเห็นว่าแม่มึงซื้อรถให้แล้วเหรอ
ใช่ใช่กูขับฟีโน่มานานแล้วอ่ะกูรู้สึกว่ามันไม่แรงเลยกูเลยขอแม่ซื้อ PCX สีแดงเนี่ยนะมึง ปิ่นแล้วมึงอ่ะจะซื้อรถเหมือนกันไม่ใช่เหรอซื้อรถรุ่นอะไรอ่ะ
พอดีแม่บอกไม่ต้องซื้อแล้วอ่ะ พอดีที่บ้านมีคนขับรถแล้ว
โหดีเนาะเป็นลูกคุณหนูนี่ดีจริง
คนนี้ไปตื้อกันไหมอ่ะไม่ได้ตื้อกันนานแล้วอ่ะ
เอาดิ งั้นไปดิปเปอร์กันไหม เพราะกูเป็นลูกรักดิปเปอร์อ่ะ เป็นลูกรักดิปเปอร์อ่ะ เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
ๆหุยดีอ่ะงั้นคืนนี้เจอกันนะมึง
โอ้ยมึงมาถ่ายรูปกันเถอะกูอยากถ่ายรูปแล้วอ่ะ
กูก็อยากถ่ายรูปอ่ะ
เธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง
ฮัลโหลค่ะ อยู่ข้างนอกค่ะ อ๋อเหรอคะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรีบเข้าไปค่ะ ค่ะ มึงกูมีธุระด่วนนะกูต้องรีบกลับบ้านอ่ะ เดี๋ยวกูรีบไปส่งพ่อมึงก่อนแล้วกูจะกลับ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวให้คนที่บ้านมารับ
งั้นก็ไปบ้านกลับบ้านกันเถอะกูรีบอ่ะ
แม่ ในแม่สัญญากับหนูไงว่าจะซื้อรถให้หนูอ่ะ แม่พูดเป็นล้านรอบแล้วนะ แล้วไหนอ่ะรถอ่ะ
แม่กำลังเก็บตังค์อยู่ปิ่นรอแม่หน่อยได้ไหม
รอเหรอ คือหนูต้องรอนานแค่ไหนอ่ะ ขายขี้หน้าเพื่อนไปหมดแล้วเนี่ย
แม่ขอโทษนะ แม่จะพยายามให้มากกว่านี้นะปิ่น
แม่ไม่ต้องมาพูดเลยนะ คือแม่รักน้องมากกว่าหนูใช่ปะคือหนูขออะไรไม่ได้เลยอะแล้วทำไมทีน้องขออะคือได้ไปทุกอย่างเลยอะ ถามจริงเหอะ แม่รักหนูบ้างหรือเปล่า
ปิ่นพูดอย่างนี้กับแม่ได้ยังไงอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
พ่อก็อีกคนอะรักน้องกันหมด
ปิ่นกินข้าวไป
แม่ ขอตังค์หน่อยดิ พรุ่งนี้จะไปเที่ยว แค่นี้มันจะไปพออะไร แค่ขึ้นรถก็หมดแล้วเนี่ย
แม่มีอยู่เท่านี้จริง
ไหนมาดูดิ แม่ไปเถอะหนูอยากอยู่คนเดียวอะ
ๆรีบออกมากินข้าวด้วยนะ
ไปดูกระเป๋าตังค์เอง
ดึกแล้วนะแม่ไปนอนก่อนเถอะ
อืม
ไปนอน
อืมเดี๋ยวรอสักปิ่นสักแป๊บหนึ่งเป็นห่วงปิ่นนะพ่อไม่รู้ป่านนี้เป็นไงมั่ง
เอาหน่า ลูกโตแล้วนะกังวลใจมันหนักใจไปเปล่า
ก็ได้พ่อไปไปนอน
ๆอืม
มึงตื่น ตื่นมาได้แล้วสายแล้ว
เมื่อคืนโคตรเมาเลยอะ
เออจริงกูปวดหัวมาก
เมื่อคืนกูได้ยินเสียงโทรศัพท์ทั้งคืนเลยอ่ะของใครวะ
ของกูเนี่ยแหละแม่กูเองอะ
ไม่โทรกลับหาแม่แม่เป็นห่วงหรือเปล่า
ช่างมันเถอะ
โอ้ยสายแล้วเดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเค
ส้มมึงทำอะไรอะ
เล่นสล็อตหาตังค์
เล่นแล้วมันได้ตังค์จริงเหรอ
ได้จริงแม่กูจะเอาเงินไหนไปซื้อแบรนด์เนม
มึงสอนกูเล่นหน่อยดี
ได้เดี๋ยวกูสอนมึงดูนะ นี่ เข้าเลย ฮัลโหลฟีนว่าไง
มีเงินให้กูยืมไหม
ได้ได้มึงจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
สัก10,000อะ
10,000เหรอได้ได้เดี๋ยวกูโอนให้เลขบัญชีเดิมไหม
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวโอนให้
ทำไมเจ้าหนี้ทวงตังค์เยอะจังวะ ยืมไปก้อยแล้วกัน ฮัลโหลมึง
ว่าไงปิ่น
มึงพอมีเงินให้กูยืมไหม
เอาเท่าไหร่อ่ะ
สัก5,000อะ
โหมึงกูไม่มีตังค์ให้มึงยืมหรอกนะรอบที่แล้วมึงยังไม่คืนกูเลย กูถามจริงเหอะมึงเอาตังค์ไปทำอะไรเยอะแยะวะ
เออมึงไม่ต้องถามมากหรอกเดี๋ยวกูหาได้กูก็คืนมึงเองอะ
ตอนนี้กูไม่มีให้มึงหรอกนะ
ก็คนรู้จักมึงเยอะอะมึงก็หายืมให้กูดิ
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้กับกูได้ไงวะปิ่น ตัดสายกูอีก ไม่ได้แล้วกูต้องไปหาส้มแล้ว มันเป็นบ้าอะไรของมันวะเนี่ย ส้ม มันพูดอย่างนี้กับกูได้ไงวะ เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอะ กูไม่คิดเลยอะว่ามันจะพูดอย่างนี้กับกูอะ
เออมึงกูไปรู้ความลับบางอย่างมันมา คือรุ่นน้องกูอะ เคยเรียนโรงเรียนเดียวกับมันน้องเขาเล่าให้กูฟังว่าบ้านมันอะไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราเห็นเลย แล้วพ่อแม่มันก็เป็นชาวนาอีก
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกูก็อยากเห็นกับตาว่ามันโกหกเราจริงหรือเปล่า
งั้นเราไปสืบกันเลยไหม
ไป
เออไป ใช่บ้านนี้จริงเหรอ
จริงก็น้องเขาส่งมาคือเลี้ยวตรงเนี้ยแล้วก็หลังแรกก็เนี่ยหลังเนี้ย
จริงปะเนี่ย
จริงก็เนี่ยมีอยู่ซอยเดียวเข้ามาปุ๊บแล้วก็ตรงนี้เลย โอ้โห
มึงนั่นปิ่นปะ
ใช่มันไอ้เหี้ยหลอกเรามาโดยตลอดเลยเหรอ
เอาไงต่อดีอะ
มาออกมาเจอเราไงออกมาปุ๊บก็ทักมันเลย
เออได้เดี๋ยวกูโทรเอง
โทรเลย
ฮัลโหลปิ่น มาเจอพวกกูหน่อยได้ไหมอะ พอดีอยากเจออะ เออเออเออเดี๋ยวเจอกันนะ
ว่าไง
โทรละ
ว่าไง
รอเดี๋ยวมันออกมา
กูอยู่ตรงนี้แหละ
เออกูก็ไปตรงนี้แหละ
ปิน
พุ่งมานี้ได้ไงอะ
พวกกูรู้ความจริงหมดแหละ
อะไรอะ
ก็เรื่องที่มึงบอกว่าบ้านมึงรวยไง ไหนอะรถหลายคันไหนอะคนขับรถ ทุกอย่างที่มึงทำกูรู้ความจริงหมดแล้ว
ทำไมมึงถึงทำแบบนี้วะ มึงคิดว่ามึงทำแบบนี้แล้วมึงจะมีความสุขเหรอ และเรื่องที่มึงยืมตังค์พวกกูอะ ความจริงแล้วมึงไม่ได้ช็อตหรอก แต่มึงเล่นการพนันจนเกินตัวไง หมดเนื้อหมดตัวเลยใช่ไหมล่ะ
แต่เงินที่มึงไปกู้นอกระบบอะพอไม่มีมึงก็มายืมพวกกูอีกเนี่ยเหรอ
เป็นไงล่ะ ถึงกับอึ้งเลยอะดิ เงินที่กูให้ยืมไปอะ ไม่ต้องคืนนะ
แม่นี่พี่ปิ่นนี่เขาพูดประจานพี่ปิ่นอะ
ฮะไหน
ขอดูหน่อย
นี่ไงพ่อ
โอ้ปิ่นทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ย พ่อเราจะช่วยปิ่นยังไงดีอ่ะ
เรายังพอมีเงินอยู่นะแม่
แต่มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วนะพ่อ
เราปกป้องลูกแล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างสิ เงินทองอะหาใหม่ได้ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ลำบากอะไร พอกินพอใช้ ตอนนี้เราต้องช่วยลูกก่อน เอิญช่วยติดต่อเจ้าหนี้ให้พ่อหน่อย
ได้ค่ะพ่อ ขอโทษนะคะแม่ หนูผิดไปแล้ว ตอนนี้หนูไม่เหลือใครแล้วค่ะ หนูโกหกเพื่อนว่าหนูเป็นลูกเศรษฐี คือหนูติดการพนันด้วย กู้เงินนอกระบบจนเขาประจานหนู หนูทำให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อน หนูมันไม่ดีเอง หนูขอโทษ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกปิ่น พ่อใช้หนี้ให้ลูกหมดแล้ว
จริงเหรอแม่
เพื่อลูกแล้วพ่อกับแม่ทำให้ได้ทุกอย่าง ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องน้อยใจอีกแล้วนะ แม่รักลูกเท่ากันหมดแหละ
ได้ค่ะแม่ ต่อไปนี้หนูจะเป็นคนดีเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ
พ่อกับแม่พร้อมจะให้โอกาสลูกเสมอนะ